พิมรี่พายจัดให้ชุดใหญ่คอนโด รถยนต์ ทอง รวม 47 ล้าน เรียกได้ว่ากลับมาเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลอีกครั้ง หลังจากช่วงค่ำวันที่ 23 เมษายน เพจ Facebook พิมรี่พายขายทุกอย่าง ได้ไลฟ์สดขายของแคมเปญพิมรี่พายลดแหลกแจกเพื่อนกระจาย โดยมีการแจกของรางวัลจำนวนมาก อาทิคอนโด รถยนต์ ไอโฟน รถจักรยานยนต์ และทองคำ รวมมูลค่าประมาณ 47 ล้านบาท ทางนี้พิมรี่พายยังได้เผยอีกว่าการแจกของรางวัลทั้งหมดได้ทำการขออนุญาตกรมการปกครองแล้ว ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกติกากฎหมายบ้านเมือง โดยในวันจับรางวัลจะมีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองปลัดอำเภอ ผู้ทรงคุณวุฒิและตัวแทนสื่อมวลชนมาร่วมเป็นพยานในงานด้วยสำหรับเงื่อนไขการร่วมลุ้นรับรางวัล คือการซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์ จากนั้นต้องกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วม เนื่องจากเป็นข้อกฎหมายที่คุ้มครองผู้บริโภค ต้องสมัครใจที่จะเข้าร่วมเล่น ขณะที่การจับรางวัลรวมทั้งหมด 7 ครั้ง เริ่มครั้งแรกวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ